สวัสดีครับ ผมชื่อโอที มากินตำส้มครับ
กับจอนนี่กับเมอะครับ
กับจอนนี่กับเมอะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโทกะมึมครับ วันนี้ผมก็จะมากินส้มตำ
เอาจอนนี่เด้
สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรไม่รู้
<laughs>
เอามาทำไม
เอาลุยเลยพี่น้องเนาะ กินกันต่อเลยครับ
น้ำเพิ่มมา น้ำค่ะ อันนี้เอามาน้ำ
แซ่บไหม อันนี้
เอามา
มือ
สบายดีพี่น้อง มากินส้มตำนำกันพี่น้อง มากินส้มตำกับลูกๆ หลานๆ นะพี่น้องเนาะ
ไปเก็บอยู่ตลาด
สหายเมอะว่าไปเก็บอยู่ตลาดพี่น้อง
ตัวนี้คือผักตุ้งตูนเลยพี่น้อง
นั่นบอกว่า
ผักตุ้งตูน
มากินส้มตำนำกันพี่น้อง
เดี๋ยวจะมาเฮียบ่ได้กินเลย <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง นี่คือปีภาษาเด้อเนาะ อย่าวางกล้องติ
เอาจอนนี่นะ เข้ามาพี่ เห็น เอาเข้ามาจอนนี่
แซ่บหลาย เด้อมา
ผักตุ้งตูนเด้อพี่น้อง
คักพี่น้อง แซ่บหลาย
แซ่บหลายพี่น้อง
โอ้
กินนำกันนะพี่น้อง
บ่ได้แหลกมื้อนี้
ผมว่าสุดยอดเนาะ
แซ่บ
สุดยอดพี่น้อง สุดยอด มากินนำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
กินผักตุ้งตูน เออ ไม่เอาเบิ่ง นี่คือผักตุ้งตูนเด้อ
คักหลายพี่น้อง แซ่บหลาย มากินกับสหายโทนี่ แล้วก็จอนนี่ แล้วก็สหายเมอะ กับบ่าวเมอะ บ่าวจอนนี่ บ่าวโอนี่ ฮันนี่ โอที บ่าวโอทีนะพี่น้องเนาะ
นี่คือผักข้าวต้มตูนเนาะ มานี่ผักข้าวต้มตูน
แซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บนะ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
คักบ่โอที คักบ่ คัก
ประเทศไทย มึงว่าเบิ่งเข้าดู
ครับ ข้อยอยู่ประเทศลาว ข้อย
บ่ บ่ ข้อยอยู่คนอีสาน
ข้อยเป็นคนอินเดีย
ຂ້ອຍເປັນຄົນລາວວ່າຊີ້ລະ.
ຂ້ອຍເປັນຄົນລາວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຜັກສົດ
ໆ ລ້າງມາກັບຂີ້.
ຕົກກັນໝົດລະ.
ບໍ່ຕົກ.
ສົດໆ.
ອະລ່ອຍ.
ອະລ່ອຍ ແຊບຫຼາຍ.
ມຶງວ່າບໍ່ ກົດຕິດຕາມເຍອະໆ ບໍ່ກ້າເວົ້າ.
ໂອ້ ຄັກ ໂອເຄ ລຸຍ ລຸຍ. ຄລິບໜ້າຊິພາຈຸນ້ອງໆເຮັດຊອຍຈຸກິນພີ່ນ້ອງ. ກິນຊອຍຈຸນະ ສຸນາເນາະ. ອາທິດໜ້າກິນຊອຍຈຸພີ່ນ້ອງ ຈຸຊີ້ນງົວເນາະ ງົວດິບ.
ໄກ່ອົບເຟືອງ.
ນີ້ໄກ່ອົບເຟືອງກິນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອາທີກິນກະແຊບນະ.
ອະລ່ອຍເນາະ.
ເປັນຄົນອີສານ.
ອະລ່ອຍເຍອະ.
ນີ້ເຂົາກິນແບບນີ້.
ເອີ ເຮັດເລີຍ.
ດູสิ ดูสิทุกคน ดูสิ ຄຳບັກໃຫຍ່ ໃຜກໍເອົາບໍ່ໄດ້.
ເພີ່ມ. ໂອ້ ແຊບເລີຍ.
ແຊບ ແຊບເລີຍ ແຊບພີ່ນ້ອງ.
ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທີ່ແບບວ່າເບິ່ງມາກິນນຳກັນເດີ.
ພີ່ນ້ອງມາກິນນຳກັນເດີ.
ນັ່ງລົງ ກັດເລີຍ.
ສຸດຍອດ.
ເອີຍ ນຸ່ງ ໂອ້ ແຊບຫຼາຍ.
ໜ່ວຍ ໜ່ວຍ.
ເອົາເຜັດໆນະ ບໍ່ເຜັດບໍ່ແຊບ.
ໄດ້ໜ່ວຍໜຶ່ງ
ຈັກໜ່ອຍ.
ເຜັດ ໂອເຄ. ໂອ້ ແຊບເລີຍ ດຽວກິນ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາຕ້ອງຂໍອຳລາພາຈາກເນາະ ເຈີກັນທີ່ຄລິບໃໝ່ ກໍຄືອາທິດໜ້າເນາະ. ອາທິດໜ້າເຮົາຈະມີເມນູອີກ ຊອຍຈຸຕ່າງຫາກ
ບາຍບາຍ.
ພານ້ອງໂອທີ ແລ້ວກໍນ້ອງເຈນນີ້ ແລ້ວກໍນ້ອງເມີເນາະ. ບາຍບາຍເດີ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.
ໂອເຄ.